สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะเจมก็เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับความสำเร็จในด้านธุรกิจสำหรับวันนี้ค่ะ Joy and Coin นั่นเอง ถ้าเกิดจะให้เจมพูดถึงความสำเร็จคุณผู้ชมหลายๆคนก็บอกว่าอยากรู้ค่ะว่าตัวอย่างที่นำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ เขามีวิธีการดำเนินในเรื่องของธุรกิจอย่างไรนะคะให้ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น วันนี้เรามีตัวอย่างมาค่ะนะคะ ขอต้อนรับเลยค่ะ คุณเก้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ในรายการนี้มีหนุ่มหล่อมาในรายการนะคะ ก็สำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน พอเห็นหน้าคุณเก้ปั๊บหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ หนุ่มอยู่เลย อายุต้องน้อยอยู่
อืม
เกี่ยวกับธุรกิจในวันนี้ Joy and Coin ถามก่อนค่ะว่าก่อนที่จะมาเริ่มกับธุรกิจนี้เคยทำอะไรมาก่อนคะ
ครับ ผมเคยทำธุรกิจเติมมือถืออยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ค่าสมัครสมาชิก450บาท
อืม ค่ะ
แต่ผมไม่ประสบความสำเร็จนะครับทำมาอยู่ได้ประมาณสัก2เดือนแต่ผมไม่สามารถสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังได้ละครับ
อา ค่ะ อืมอันนี้คือเรียกได้ว่าตอนที่เชมถามเนี่ยว่าทำงานอะไรมาก่อนก็คือแสดงว่าเคยทำเกี่ยวกับงานธุรกิจขายตรงมาก่อน
ใช่เป็นของเติมมือถืออะครับ
อา ค่ะทำได้มาระยะเวลานานไหมคะ
2เดือนนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จ
2 เดือน อืมมันเป็นยังไงบ้างคะธุรกิจนั้น
ก็ มันเป็นธุรกิจที่ แนะนำสมาชิก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีระบบ1แตก2ซึ่งเป็นระบบ binary นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่สามารถ
อืม ค่ะ
หาสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังได้เพราะว่าผมไม่รู้วิธีการนะครับ
อา ค่ะก็เลยทำให้เราต้องล้มเลิกธุรกิจนั้นไป
ถูกต้องถูกต้องครับ
นะคะหลังจากธุรกิจนั้นแล้วมีธุรกิจอื่นต่อไหมคะ
ไม่มีครับแต่มี upline ของผมที่ทำธุรกิจเติมมือถือตัวนี้เนี่ยเขามาชวนผมทำธุรกิจจอยคอย
อืม ค่ะ
ตอนแรกผมก็ยังไม่เปิดใจสักเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็มี upline สูงสุดของผมเนี่ย
อืม
คุณณัฐวุฒิผู้เพชรนะครับ
ค่ะ
เขามาอธิบายเกี่ยวกับแผนการตลาดและก็แนวคิดในการที่จะทำให้ผมเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะ
อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ Joy and Coin เลย
ใช่ใช่ถูกต้องผมก็เห็นว่าน้องคนนี้เนี่ยเขา
อา ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยเขาเพิ่งอายุแค่20ปีเองอะครับ
อืม
และเขาเป็นผู้นำสูงสุด
ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็มีรายได้ประมาณสัก2-3 หมื่นบาทผมก็เฮ้ยเพิ่ง
ต่อเดือนหรือต่อเดือน
ต่อเดือนนะครับ เด็กเขาเพิ่งอายุ20ปีเองนะครับ
อ๋อค่ะ
ผมก็เลยรวบตัดสินใจทำธุรกิจจอนคอยกับ
อืม
คุณภัทรกรทองใหม่นะครับซึ่งเป็น upline ที่แนะนำผมให้มาร่วมธุรกิจจอนคอยครับ
ค่ะ อา ค่ะทีนี้ย้อนถามไปนิดหนึ่งค่ะก่อนที่จะมาเริ่มเราเคยผิดหวังกับธุรกิจตัวแรกแล้วเราจะมาเริ่มกับธุรกิจตัวที่2พื้นฐานทางบ้านเราเนี่ย
อ่า
คือทางบ้านคุณเก้ทำอะไรมาก่อนนะคะ
ผมเป็นเจ้าของกิจการโรงงานรองเท้าแล้วก็โรงงานพิมพ์ลายผ้าด้วยนะครับ
แสดงว่าฐานะทางบ้านก็ถือว่าโอเค
โอเคอยู่ครับ
อยู่ระดับหนึ่งจริงๆไม่ต้องมาเริ่มกับธุรกิจนี้ก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ไม่จำเป็นครับแต่ผมมีความใฝ่ฝันว่าผมไม่อยากจะทำธุรกิจของกงสีเพราะว่าในอนาคตผมก็ต้องมีทรัพย์สินแบ่งกับพี่น้องของผมด้วย
อืม ค่ะ อืม
ผมอยากจะ เลี้ยงพา
ค่ะ
อาชีพของผมด้วยตัวเองนะครับ
ก็คืออยากจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เป็นของตัวเราเองเพียงคนเดียวเลย
ใช่ใช่ผมไม่อยากจะพึ่งคุณพ่อคุณแม่ของผมมาตลอดชีวิตนะครับ
แล้วทีนี้พอเรามารู้จักกับธุรกิจ Joy and Coin แล้วเราก็ได้รับคำแนะนำใช่ไหมคะแล้วครั้งแรกพอเขาแนะนำแล้วเนี่ยเราเชื่อ 100% ไหมคะว่าธุรกิจนี้น่าจะประสบความสำเร็จ
ยังไม่เชื่อ100%จนกว่าผมได้สัมผัสกับมันด้วยจริงๆอะครับ
ค่ะแล้วการสัมผัสครั้งแรกของคุณเก้คือยังไงคะ
ก็ผมก็ไปซื้อคอร์สในการทำธุรกิจออนไลน์เขาเรียกว่าระบบ
อืม
attraction marketing เฮ้ยจะทำยังไงให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขามาสนใจเกี่ยวกับธุรกิจของเรา
ค่ะ
โดยที่ผมไม่ต้องเอ่ยปาก
อืม ค่ะ
มาชวนคนเหมือนระบบออฟไลน์ที่ต้องโทรไปหาเพื่อนฝูงเพราะว่าผมไม่มีทักษะในการพูดกับผู้มุ่งหวังเหล่านั้น
อืม ค่ะ อ๋อบางเป็นคนขี้อายด้วย
ถูกต้อง
นะคะไม่ค่อยกล้าพูดไม่อยากชักชวนกลัวเพื่อนหนีนะบางคนธุรกิจแบบนี้นะ
ใช่ ถูกต้อง
แต่อันนี้คือไม่ต้องเลยเหรอคะ Joy and Coin ตัวนี้
ผมไม่ต้อง ไม่ต้องแค่มีทักษะการพูดนิดหน่อยแต่ผมใช้หลักการอัดวิดีโอและให้วิดีโอเนี่ยช่วยพูดแทนเรานะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีระบบ Capture Page
ค่ะคือระบบอะไรคะตัวนี้
ก็คื อระบบเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ นี่
อันนี้คือระบบ Capture Page นะมันก็จะมีวิดีโอให้เล่นนะครับ
ค่ะอ๋อก็คือจะเป็นการอธิบายรายงานแทนตัวเราเองเลย
ก็สมมุติว่าผมโปรโมทลิงก์นี้ไปใช่ไหมครับเขาก็จะมีช่องให้กรอก
ค่ะ อืม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูทางบ้านดูด้วยนะคะ
ครับ
เผื่อใครที่บอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นกำลังจะทำธุรกิจ Joy and Coin
อ่า
เหมือนกับคุณเก้เลยนี่reflect นิดนึง นี่ได้แล้วนะคะก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็จะมีช่องให้กรอกชื่ออีเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ล่ะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะทำธุรกิจจอนคอย
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็กดคลิกเข้าไปใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
พอกดคลิกเข้าไปเสร็จเนี่ยก็จะมีอีเมลติดตามผลอัตโนมัติ
อืม
ไปเชื่อมความสัมพันธ์กับผู้มุ่งหวังล่ะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาก็เกิดความมารู้จักเรา
อืม
ชอบพอในตัวเราแล้วก็ศรัทธาในตัวเรานะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็สามารถโทรไปหาผู้มุ่งหวังเนี่ยแล้วก็สามารถสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวังเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วย
อ๋อ ค่ะ อืมแล้วตอนที่คุณเก้จะมาทำกับธุรกิจที่เนี่ยนะคะ
นะครับ
Joy and Coin เรามีการศึกษาก่อนไหมว่าเอ๊ะธุรกิจนี้เขามีที่ตั้งยังไงแล้วเขามีใครบ้างที่อยู่ในองค์กรของเราเนี่ยค่ะ
ก็ ก่อนที่ผมจะโอนเงินสมัครสมาชิกก็คุณณัฐวุฒิภูเพชรเขาก็เป็นคนที่อธิบายแผนการตลาดมา
อืม ค่ะ
นะครับแล้วผมสิ่งที่ผมประทับใจของแผนการตลาดนั้นก็คือ มันกินร้อยลึกเปอร์เซ็นต์ทุกชั้นนะครับก็คือแผนหนึ่งแตกสอง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าใครจะทำอะไรในองค์กรเนี่ย
อืม
เราได้กินลึก100%ทุกชั้นคะแนนมันไม่แบ่งเป็นชั้นลูกชั้นหลานชั้นโหลนชั้นเหลนนะครับ
ค่ะก็คือเราได้ตัวเองเต็มๆเลย
ถูกต้อง
อันนี้ก็ใช้ประสบการณ์จากที่เราเคยผิดพลาด
ถูกต้อง
จากธุรกิจขายตรงที่เคยทำมาแล้วก็ล้มเหลว
ใช่ครับ
เนาะมาศึกษาในแผนธุรกิจนะคะทีนี้เราก็ได้เดินทางจากที่สมัครตรงนั้นไปแล้วมีคนมาแนะนำเราแล้วได้มาดูในเชิงขององค์กรไหมคะที่ตั้งเป็นยังไงอะไรแบบนี้หรือลูกทีมอะไรแบบนี้
อืม ก็ได้มาดูนะครับก็ ในเว็บไซต์ของผมนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีบอกว่าเอ้ยองค์กรเราอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับก็คือชื่อ www.coin.co.th เราสามารถมาดูแผงผังองค์กรของเราได้
อา ค่ะ ก็คือใน www ก็มีชัดเจนระบุที่ตั้งในการทำงานต่างๆอย่างครบถ้วนคือบางคนอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้เลยอยากจะศึกษาก่อนก็สามารถดูได้
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ผ่านอินเทอร์เน็ตแบบนี้
ใช่แล้วเราก็จะมีจัดห้องประชุมออนไลน์
ค่ะ
เพื่อเปิดโอกาสทางธุรกิจจอห์นคอยทุกๆวันพุธเวลา2 ทุ่มถึง4ทุ่ม
อืม ค่ะ
โดยที่ผมไม่จำเป็นจะต้องชวนเพื่อนผมเนี่ย
อา
ไปห้องประชุมข้างนอก
ค่ะ
ที่บ้านนะครับ
ก็คือสามารถดูพร้อมกันได้หมด
ถูกต้อง
ทีนี้พอจากหลังจากวันนั้นจนมาถึงวันนี้เริ่มธุรกิจแล้วเนี่ยทิศทางเป็นยังไงบ้างคะตอนที่เราลงมาปุ๊บ
ช่วงแรกๆเหรอช่วงแรกๆผมยอมรับนะครับว่ารายได้มันน้อยมันกดดันรายได้มันน้อยอยู่เดือนแรกรับมา1,000บาทเดือนที่ 2รับมา2,000บาท
ค่ะ กดดันไหมคะ อืม โอ้โฮ แต่เดี๋ยวนะคะรับอ๋อรับต่อเดือนหรือต่อวันคะ
เดือนแรกรับมาแค่2,000บาท
อ๋อ
รับไม่เยอะ
ค่ะ
ผมเขาบอกอย่างนี้ก่อนว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
อืม
ช่วงแรกๆต้องทำใจว่ารายได้มันจะน้อยอยู่
ค่ะ
แต่พอองค์กรมันเติบโตไปแล้วเนี่ยรายได้มันจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณนะครับ
อืมแล้วตอนที่ได้รายได้เดือนละแค่2,000รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะอุ๊ยทำไมมันน้อยจังเลยหรือว่าเดี๋ยวฉันต้องมุ่งมั่นทำให้มากกว่านี้
ก็ ผมยอมรับว่าผมรู้สึกเสียใจนิดหน่อยแต่ผม
ค่ะ
ท้อก็คือผมสู้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดรายได้มันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เกิดความประทับใจว่าเอ้ยทำไมคนอื่นทำได้ผมก็ทำได้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ อืมและทีนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ระยะเวลาผ่านไปประมาณเท่าไรแล้วคะ
อืม ก็ประมาณ1ปีกับอีก5เดือนนะครับที่ผมทำ
ปีกว่าๆ
ใช่
แล้วตอนนี้จากรายได้ที่ได้เดือนละแค่1,000ถึง2,000บาทตอนนี้
ใช่
รายได้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายหมื่นบาทนะครับบางเดือนก็30,000บาทบางเดือนก็40,000บาทบางวันก็มีรายได้5,000บาทนะครับ
อืม อันนี้ต่อวันเลย
ต่อวันเลยนะครับ
5,000 บาท
ครับ
ถ้าตีเป็นรายเดือนก็โอ้โฮเป็นแสนเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ แล้วตอนที่ได้เงินเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกภูมิใจครับเพราะว่าผมได้เริ่มสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองไม่ต้องไปพึ่งคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับ
มีกำลังใจขึ้นไหม ค่ะ
อันนี้เป็นความประทับใจสุดๆนะครับ
อืมและทีนี้พอเราเริ่มทำมาเราก็เริ่มมีเครือข่ายมีลูกทีมเราก็ใช้วิธีการแนะนำผ่านทางออนไลน์แบบนี้
ถูกต้อง ครับ ถูกต้องเราครับ
ตอนนี้มีเยอะไหมคะผ่านมาระยะเวลาแค่1ปีกับอีกแค่5เดือน
มี900กว่ารหัสทั่วประเทศนะครับ
โอ้โฮก็ถือว่าสูงเหมือนกัน
ใช่ก็สมมุติว่าถ้าผมทำระบบออฟไลน์นะครับผมก็สามารถชวนได้แค่เพื่อนพี่น้องญาติฝูง
ค่ะ อืม
ในที่กรุงเทพเท่านั้นเองแต่ระบบเนี่ยช่วยให้ผมมี
ค่ะ
downline ทั่วประเทศนะครับ
ก็คือสามารถติดต่อกันได้อย่างทั่วโลกเลย
แล้วยังมีประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยผมมี downline คนหนึงเป็นคนลาวก็มีเหมือนกันนะครับ
อ๋อแล้วคือมีไหมคะบางคนที่เราแบบไปนำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจ Joy and Coin ของเราเนี่ย แล้วเขาแบบรู้สึกแบบเอ๊ะจะมั่นใจหรือไม่มั่นใจมีไหมคะ
มีครับมีครับ
มีทั้งโทรโดยตรงด้วยแล้วก็ผ่านออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีทั้งโทรโดยตรงด้วยแล้วก็ผ่านออนไลน์ด้วยก็ถ้าเขาไม่มั่นใจผมก็จะส่งวิดีโอไปให้เขาดูนะครับ
อืม อา ค่ะ
ถ้ายังไม่มั่นใจอีกนะครับผมก็มีหลักฐานรายได้มาโชว์ให้เขาดูด้วยเนี่ยมันทำได้มันได้จริงนะครับ
อืม ค่ะ ก็คือเข้ารายเดือนให้เห็นไปเลย
ถูกต้อง
ในสมุดบัญชี
ถูกต้องครับ
นะคะทีนี้พอตอนที่เราเข้ามาในแนวธุรกิจแบบเนี้ย คือจุดเริ่มบางคนก็รู้จักกับเขาเรียกว่าเครือข่ายนะคะธุรกิจ
อืม
Joy and Coin ด้วยการที่สุขภาพเขาแย่แต่ของคุณเก้นี่เริ่มจากการอยากทำธุรกิจอย่างเดียวแล้วมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
ถูกต้องครับ อ่า ผมเวลาผมเป็นคนชอบกินแป้งนะครับแล้วผมน้ำตาลจะค่อนข้างสูงนะครับแต่ยังไม่ถึงกับเป็นเบาหวานนะ
อืม ค่ะ
แต่หลังจากนั้นผมดื่มน้ำยาสมุนไพรยงหึงไปเนี่ยสัก 6 เดือนเนี่ยผมไปตรวจสุขภาพ
อืม ค่ะ
หมอเขาแปลกใจผมมากว่าทำไมน้ำตาลผมเนี่ยมันลดลง
อา
นะครับ
นะคะก็คือได้ในเรื่องของสุขภาพด้วย
แล้วก็ ถูกต้องครับ
นะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของธุรกิจด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะแล้วทีนี้ในเรื่องของเขาเรียกว่า ความท้อใจนะคะอยากจะถามคุณเก้นิดนึงว่าเวลาที่โอ้รู้สึกเครียดมันต้องมีมุมนั้นเนาะ
ครับ
แบบเครียดรู้สึกว่าธุรกิจนี้ทำไมบางทีมันดูยากหรือว่า900คนที่อยู่ในเครือข่ายของเราเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแล้วเวลาที่มีปัญหาเนี่ยคุณเก้ใช้วิธีการยังไงคะ
ผมจะไปออกกำลังกายครับผมเป็นคนหนึ่งชอบวิ่ง
อา
เวลาผมเครียดผมออกไปวิ่งมันก็รู้สึกแบบสบายใจ
ค่ะ
ผมก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ผมชอบอ่านหนังสือพวกแนวคิดด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
มีอยู่เรื่องหนึ่งชื่อหนังสือเรื่อง iPack นะครับ
ค่ะ
ซึ่งนักเขียนก็เป็นอาจารย์สมคิดระวังกูล
ค่ะ
ช่วยให้กำลังใจผมได้มากขึ้นอีกด้วยนะครับ
อืมเอาล่ะคุณผู้ชมคะอันนี้แค่เป็นการเขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อยนะคะที่ต่อจาก วันสัปดาห์ที่แล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าคุณผู้ชมนะคะในเรื่องราวของธุรกิจ Joy and Coin บางคนอาจจะบอกว่ามองเป็นเรื่องที่ยากนะคะแต่ว่าในฐานะ เขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจหนุ่มเลยก็ว่าได้ เริ่มต้นแค่ 1 ปีกับ 5 เดือนยังประสบความสำเร็จ เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะ ว่าแรงบันดาลใจของเขาในการที่ทำให้ธุรกิจนี้สืบเนื่องและประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆเนี่ยเขาทำอย่างไรนะคะ ช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ